เอาใจเหล่าแฟนๆ OnePlus จับมือร่วมกับยอดมนุษย์ Ultraman Tiga โปรโมท OnePlus เก้า อาร์ Series OnePlus เก้า ห้าจี OnePlus เก้า Pro ห้าจี ผ่านการรับรองจากหน่วยงานกสทช.ในบ้านเราเป็นที่เรียบร้อย เตรียมเปิดตัวเร็วๆนี้ ตรวจพบมัลแวร์ Android Joker โผล่บน App Gallery เป็นครั้งแรก พบผู้ใช้งานหัวเว่ยติดตั้งไปแล้วเนี่ยกว่าครึ่งล้านรายการเลยทีเดียวครับ สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทาง ไอ ที ในช่วงเย็นในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในพูดข่าว ไอ ที ครับ พูดข่าวไอทีในคลิปนี้มาพูดถึงโทรศัพท์มือถือแบรนด์ OnePlus บ้างนะครับ อย่าง OnePlus เก้า Series นี่แหละ มีแผนจะเข้ามาขายในไทย แถมไปจับมือร่วมกับยอดมนุษย์ด้วย น่าสนใจจริงๆ และการลุกลามของไวรัสมัลแวร์นะครับ ใน App Gallery แต่ก่อนรับชมข่าวสารนะฝากเพื่อนกดถูกใจ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารในแวดวงไอทีที่เรามาอัปเดตกันแบบนี้เป็นประจำทุกๆวันนะครับ มาที่ข่าวแรกครับ สมาร์ทโฟน OnePlus เก้า อาร์ ได้มีการเปิดตัวพร้อมกับตัว OnePlus เก้า และ OnePlus เก้า Pro ไปในช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมา และกำลังจะเริ่มวางจำหน่ายในวันที่ สิบห้า เมษายนนี้ ซึ่งทาง OnePlus ก็ได้มีการปล่อยรูปโปสเตอร์ออกมาโปรโมทเป็นที่เรียบร้อยด้วย โดยรูปที่ปล่อยออกมาโปรโมทนั้นนะครับ จะเป็นรูปภาพของอุลตร้าแมนที่ยืนเด่นเป็นสง่า ซึ่งแหล่งข่าวเชื่อว่านี่คือร่างของอุลตร้าแมนไทรกา OnePlus เก้า อาร์ มาพร้อมกับหน้าจอความละเอียด สองพันสี่ร้อยคูณหนึ่งพันแปดสิบ พิกเซล ขนาด หกจุดห้าห้า นิ้วในค่า refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ สัดส่วน ยี่สิบต่อเก้า ดีไซน์บาง แปดจุดสี่ มิลลิเมตร น้ำหนัก หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า กรัม ความจุแบตเตอรี่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์ การชาร์จที่เร็วถึง หกสิบห้า วัตต์ ในเรื่องของชิปเซ็ตหรือหน่วยประมวลผลจะมาพร้อมกับ Snapdragon แปดเจ็ดศูนย์ แรมมาตรฐาน แอล พี ดี อาร์ สี่ เอ็กซ์ และพื้นที่ภายในเป็น ยู เอฟ เอส สามจุดหนึ่ง เวอร์ชันใหม่ นอกจากนี้ OnePlus เก้า อาร์ ยังได้มีกล้องหน้าความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซล ซึ่งเป็นของ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ สี่เจ็ดหนึ่ง กล้องหลัง สี่ ตัวประกอบด้วยเลนส์หลัก สี่สิบแปด ล้านพิกเซล ของ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ ห้าแปดหก มีระบบป้องกันการสั่นไหว โอ ไอ เอส และเลนส์ Ultra Wide ความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซล ของ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ สี่แปดหนึ่ง สามารถถ่ายภาพมุมกว้างได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสาม องศา กล้องมาโคร ห้า ล้านพิกเซล และโมโนโครม สอง ล้านพิกเซลด้วยครับ รวมถือว่าเป็น OnePlus เก้า อาร์ อีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจนะครับ ถ้าจะมีธีมหรือว่า Wallpaper หรือดีไซน์ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับ Ultraman Tiga ก็ทำให้รุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่น่าสนใจ ใกล้เคียงกับ Oppo ที่มีการจัดโทรศัพท์มือถือในดีไซน์ของ Avenger นั่นเองครับ พอพูดถึง OnePlus แล้วเนี่ยหลายๆคนก็อยากจะรู้นะครับว่าโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้เมื่อไหร่จะเอาเข้ามาขายในไทยบ้าง สมาร์ทโฟนโทรศัพท์มือถือเรือธงอย่าง OnePlus เก้า ห้าจี และ OnePlus เก้า Pro ห้าจี ที่มีการเปิดตัวในระดับโลกไปเมื่อช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ตอนนี้โทรศัพท์มือถือรุ่นดังกล่าวได้ผ่านการรับรองจากหน่วยงานกสทช.ในบ้านเราเป็นที่เรียบร้อยครับ ซึ่งหมายความว่าโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่รุ่นนี้จากทาง OnePlus เนี่ยใกล้จะเปิดตัวในประเทศไทยแล้วนั่นเองครับ OnePlus เก้า ห้าจี และ OnePlus เก้า Pro ห้าจี นับเป็นโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนรุ่นแรกของ OnePlus ที่มีการจับมือร่วมกับแบรนด์พัฒนากล้องชั้นนำนะครับ อย่าง Hasselblad เป็นแบรนด์กล้องสุดหรูเลยจากประเทศสวีเดนที่จะมาพร้อมกับหน้าจอแสดงผล Full Display สองจุดศูนย์ ในเวอร์ชันที่ดีขึ้นนะครับ แล้วก็มีหน่วยประมวลผลชิปเซ็ตเป็น Snapdragon แปดแปดแปด ที่รองรับเทคโนโลยีการชาร์จที่เร็วอย่าง Warp Charge หกสิบห้า วัตต์ แล้วก็มี Warp Charge ห้าสิบ วัตต์ในเรื่องของ Wireless Charging โดยโทรศัพท์มือถือทั้งสองรุ่นนะครับเป็นโทรศัพท์มือถือเรือธงที่ให้ความน่าสนใจในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆ มากมายเลยทีเดียว และถ้าโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้เปิดตัวในประเทศไทยเมื่อไหร่เราจะรีบมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับมาดูกันว่าในเรื่องของโปรโมชั่นและราคาของเขาเนี่ยจะมีอะไรน่าสนใจไหมนะครับ ปิดท้ายนะครับเราจะมาพูดถึง malware ละกัน จากการตรวจสอบล่าสุดนะครับโดยดรเว็บได้มีการพบ malware ตระกูลโจ๊กเกอร์บน App Gallery ของ Huawei App Store อย่างเป็นทางการนะครับที่ Huawei ได้ใช้อย่างเป็นทางการในตอนนี้ทำหน้าที่คอยสมัครแพ็กเกจของโทรศัพท์มือถือระดับพรีเมียมให้โดยอัตโนมัตินะครับแล้วก็จะมีในเรื่องของการระบุผู้ใช้งานดาวน์โหลดติดตั้งแอปพลิเคชันดังกล่าวเนี่ยไปถึง ห้าแสนสามหมื่นแปดพัน รายเลยทีเดียวครับ โดย Android Joker เป็นมัลแวร์ที่ถูกค้นพบมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ซึ่งปกติแล้วนะครับจะอยู่บน Play Store ของ Google เป็นส่วนใหญ่เลยทีเดียว แต่เนื่องจากมาตรการคว่ำบาตรของสหรัฐนะครับที่มีผลต่อโทรศัพท์มือถือ Huawei ทำให้บริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่สัญชาติจีนรายนี้จำเป็นต้องหันไปพึ่งพา App Store ของตัวเองแทน โดยหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ Huawei ยังคงเป็นแบรนด์ระดับท็อปที่มียอดขายและก็จำนวนผู้ใช้งานเป็นอันดับต้นๆของโลกอยู่นะครับจึงอาจจะไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับที่จะมีผู้ประสงค์ไม่ดีได้เริ่มที่จะขยับขยายการโจมตีใน Play Store ไปสู่ App Gallery เพิ่มเติมนะครับ โดยดรเว็บกล่าวว่าวิธีการที่แฮกเกอร์เลือกใช้ก็คือการปล่อยแอปพลิเคชันทั่วไปที่ไม่มีอันตรายนะครับหรือเป็นภัยคุกคามใดๆลงบน Store ตามปกติ แต่พอเวลาผ่านไปสักพักหนึ่งนะครับจะเริ่มมีการดาวน์โหลดไปใช้งานกันเยอะมากขึ้น โดยวันดีคืนดีนะครับก็จะกลายร่างเป็นมัลแวร์ในที่สุดนั่นเอง แล้วผู้ที่ตกเป็นเหยื่อก็ไม่มีทางรู้ตัวด้วยนะครับ แอปพลิเคชัน malware ที่มีการแฝงอยู่มีทั้งในเรื่องของแอปพลิเคชันคีย์บอร์ด แอปกล้อง แอป Browser นะครับ แอปส่งข้อความรวมถึงแอปสติกเกอร์ แอประบายสีและแอปเกม ซึ่งจาก สิบ แอปพลิเคชันที่ดรเว็บนะครับตรวจสอบเจอถูกพัฒนาจากหน่วยงานต่างๆนะครับสองหน่วยงานด้วยกันในประเทศจีนนะครับ ทันทีที่ได้มีการรับแจ้งเตือนจากตัวดรเว็บนะครับทาง Huawei ก็ได้มีการถอดถอนแอปพลิเคชันดังกล่าวเหล่านั้นออกจาก App Gallery เป็นที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมกันนี้นะครับบริษัทได้ออกมากล่าวว่าจะทำการตรวจสอบเพิ่มเติมนะครับเพื่อลดความเสี่ยงของผู้ใช้งานไม่ให้เกิดขึ้นในเรื่องของการถูกมาแวร์ลงไปในเครื่องแบบนี้อีกนะครับก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ดีแหละที่แบบมีคนมาชี้แจงตรวจสอบให้นะครับว่าตัว App Store ของเขาเนี่ยมีปัญหาอะไรแล้วก็ไปแจ้งที่ตัวต้นสาย และเขาก็แก้ไขให้ทันทีถือว่าดีเหมือนกันนะครับทำให้ผู้ใช้งานเนี่ยที่ไม่ทราบในเรื่องของ malware ต่างๆ ก็จะได้ปลอดภัยจากการใช้งานดาวน์โหลดในตัวแอปพลิเคชัน App Gallery ด้วยนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับคือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่มาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆดูดีๆแล้วก็นิวเราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนกับอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย